วันนี้ครูได้ฝรั่งสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งมานะครับจากช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเอง ราคาไม่แพงพูดง่ายแล้วก็ไม่ต้องต่อคุยกันรู้เรื่องไม่ต้องต่อก็ลดให้นะครับและยังแถมมาอีกหนึ่งอย่าง อันนี้เป็น ชมพู่นะครับเป็นชมพู่ทับทิมจันทร์ อภินันทนาการจากพี่ต้อมเช่นเดียวกันนะครับเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองช่องนี้ไปรับชมกันได้นะครับใครสนใจที่ปลูกไม้ผลนะเอาละเดี๋ยววันนี้ครูจะต้องเอาไป น่าจะชำก่อนไหมเดี๋ยวดูรากก่อนว่ามันไปถึงไหนนะครับถ้ารากเดินดีแล้วไม่ต้องชำนะลงเข่งเลยนะเอามาดูรากกันก่อนแล้วกัน มาดูรากกันก่อนแล้วกันว่ารากมันเดินดีไหมเดี๋ยวขอดูฝรั่งก่อนแล้วกันนะตรงนี้อยากดูฝรั่ง โหแล้วก็แพ็คมาอย่างดีเลย <laughs> ดินตรงนี้เนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก4ส่วนนะครับก็คือเนื้อดินนะครับเป็นดินเก่าที่ครูเอามาปรุงใหม่หรือถ้าใครจะใช้ดินใหม่เลยก็ได้นะครับอัตราส่วนนั้นก็ เป็นเนื้อดินเก่า3ส่วนหรือถ้าเป็นดินใหม่ก็จะใช้ดินใหม่1ส่วนนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นแกลบดิบ1ส่วนแล้วก็จะเป็นขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับ1ส่วน และในนี้ครูจะผสมถ่านเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความโปร่งให้กับดินอีกส่วนหนึ่งก็คือปุ๋ยหมักนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะใส่ ปูนขาวเพื่อปรับสภาพดิน ตอนนี้ครูยังไม่ได้วัดสภาพดินนะครับว่าดินมีฤทธิ์เป็นกรดเป็นด่างแค่ไหนนะครับใส่ไปก่อนอีกส่วนหนึ่งก็คือความชื้นนะครับก็ใส่ไป พอประมาณ 50% นะครับก็มีประมาณนี้นะฮะ4ส่วนนะครับอ่ะโอเคแล้วเราก็เอาไปใส่ใน เข่งได้เลย ในชั้นแรกก็ง่ายๆเลยครับตรงนี้เราก็จะเอา ส่วนก้นออกก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูรากกันแล้วกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะตัดออกไปเลยในส่วนก้น อ๋อนี่ เห็นแค่นี้ก็โอเคละนะ ตรงกลางนี้นะครับจะเห็นว่ามีเสาเข็มไว้ส่วนหนึ่งเพื่อป้องกันการทรุดตัวของ ต้นไม้นะครับเดี๋ยวครูกบเสาเข็มไว้สักนิดนึง ก็วางเลยระดับความสูงก็จะอยู่ที่ราวๆขอบกระถางต่ำลงมาสักประมาณสัก 2-3 นิ้วเท่านั้นแหละนะครับก็วางไว้อย่างนี้เลยนะแล้วก็จะ อาจจะถอดก็ได้ ถอดอย่างนี้เลยก็ได้ เพื่อป้องกันการกระทบกระเทือนของรากนี่เนี่ย เสร็จเราก็ตัดออก แล้วเราก็เอา ดิน กลบได้เลย นะครับ อย่างเงี้ย ง่ายไหมล่ะ ถ้ามันยังไม่พอก็ เอาดินมาเติมเท่านั้นเอง นี่ สูงไปสักนิดหนึ่งเดี๋ยวดินมาลงมาเติมไปหน่อยนะยังไงมันก็ยุบ แล้วก็เกลี่ยดิน ให้เสมอ แค่นี้เองครับ ออกแรงกดเบาๆยังไม่เสร็จขั้นตอนนี้นะ เดี๋ยวครูจะเอาไม้ค้ำมาค้ำด้วยก่อน <coughs> เวลาเสียบไม้ค้ำก็ อย่าให้แทงลงไปตรง รากตรงๆนะครับก็แทงเฉียงๆเข้าไว้เพื่อปะทะแรงลมให้ได้นะ ลงไปประมาณนี้แล้วเดี๋ยวครูก็จะใช้ อันนี้ครับเป็นเทปพันกิ่งนะครับซึ่งมันมีความยืดหยุ่นมาก ก็จะล็อกไว้ก่อน ชั่วคราวนะครับ ทีนี้ก็รดน้ำได้เลย ข้อแนะนำที่ครูมาทำในช่วงเย็นก็เพราะเนื่องจากว่าการเดินทางของเขานั้นเดินทางมาพอสมควรนะครับขาดน้ำมาพอสมควร ดังนั้น เวลาเราทำช่วงเย็นเนี่ยเขาได้มีโอกาสหรือมีเวลาในการพักฟื้นตัวด้วยนะครับ ก็จึงแนะนำให้มา ลงกระถางหรือปลูกลงพื้นกันแล้วแต่นะครับทำลงในช่วงเย็นเพื่อนๆหลายท่านก็สงสัยว่าเวลาปลูก ผลไม้หรือเอาดินลงเข่งนั้นจะมีปัญหาเรื่องดินรั่วไหลออกจากเข่งไหมเดี๋ยวมาดูครับมาดูตรงนี้ ครูพามาให้ดู นี่เลยครับ เห็นไหมครับว่า รั่วไหลไหม นี่ครับ บริเวณรอบนอกเนี่ย ไม่มีเลยเพราะว่า ยังไงเสียเนี่ย มันก็ไม่รั่วนะครับมันก็จะอัดแน่นลงไปนะไม่รั่วหรอกนะดูตรงส่วนอื่นก็ได้ ส่วนที่ปลูกไว้แล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยตาห่างๆนะยังไม่รั่วเลยเนาะ ก็มีแต่มันจะทรุดลงหรือยุบลงเท่านั้นแหละครับอันนี้ก็เป็นหงเป่าสือที่ครูเคยปลูกแล้วก็เคยนำเสนอให้ดูไว้แล้วนะครับอ่ะ ย้อนมาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่าทีนี้เวลาให้น้ำเนี่ยครูก็จะให้เช้าเย็นนะครับแต่ทีนี้ เช้าเนี่ยครูไม่มีเวลามาหรอกก็จะใช้วิธีเดินสาย เดินมาทั่วไปถึงนู่นเลยรอบๆเลยก็เดี๋ยวก็จะเจาะตรงนี้ขึ้นตรงนี้เอาพรุ่งนี้กว่านะครับวันนี้มันเย็นมากแล้วเดี๋ยวฟ้าจะมืดเกินไปที่จะทำให้ดูแต่ตัวนี้รดน้ำไว้แล้วนะครับก็มา ต่อกันเลยแล้วกันนะครับสิ่งที่ครูเตรียมมาสำหรับการต่อระบบน้ำวันนี้ก็คือนี่ครับสิ่งแรกก็จะเป็นหัวสปริงเกอร์หรือหัวน้ำพุแบบนี้นะครับหัวน้ำพุแบบนี้นี่เป็นสายเก่ามันต่อสายไว้แล้วสายนี่ก็จะ ที่ปลายสายนะครับ ที่ปลายสายก็จะมีตัวอะแดปเตอร์คือตัวต่อพ่วงจาก ท่อนะครับอันนี้เดี๋ยวอัดไว้ก่อนเลย นะครับตัวนี้จะไปเสียบต่อที่ท่อตรงนี้นะครับโดยมีตัวนี้เป็นตัวเจาะเดี๋ยวเจาะให้ดูซะเลย ตรงนี้ก็สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับก็ไม่ต้อง ลงทุนอะไรมาก คือเดี๋ยวนี้ก็สะดวกแล้วล่ะครับ เสร็จแล้วก็เอา ตัวต่อท่อนะครับสวมลงไป คิดว่าน่าจะแน่นแล้วนะโอเคนี่ครับ เสร็จแล้วปลายสายนะครับ ปลายสายแล้วก็หา ที่ตั้งที่เหมาะสมที่คิดว่าสปริงตัวนี้มันจะ แผ่กระจายไปได้ทั่วแต่คิดว่าถ้าอยู่ระดับเตี้ยๆอย่างเงี้ยคงไม่ทั่วเดี๋ยวครูหาอะไรมาต่อสักนิดนึงดีกว่านะ นี่ได้มาแล้วก็แก้ปัญหาง่ายๆเอาท่อ PE นี่แหละครับ สวนลงไปเพื่อให้มันสูงขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะ วาง สปริงเกอร์ให้มันสูงขึ้นมันจะได้ พ่นน้ำได้กว้างขึ้นนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะกว้างแค่ไหน เดี๋ยวลองเปิดน้ำดูเลยแล้วกันนะครับ โอเคไหม กว้างไปซะซ้ำ ปรับได้นะครับตรงนี้ ให้มัน เล็กลงหน่อย แคบลงนิดนึงปรับได้เห็นไหมครับ แล้วเราก็ตั้งเวลาในการควบคุมให้เขาเปิดและปิด ช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับวันละประมาณสัก10 นาทีก็พอนะก็จะได้ความชุ่มชื้นเพียงพอถ้าหากว่าในช่วงฤดูแล้งนะครับก็ มีประมาณนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยนะครับ ถ้าหากว่าเห็น วิธีการของครูแล้วเกิดแรงบันดาลใจอะไรก็ลองทดลองเอาไปทำดูนะครับไม่ยากทำง่ายๆเนาะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาหารือกันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยเลยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ออกมาแล้ว